อ้าวเต้นไปด้วยครับเต้นไปด้วยเดินไปด้วยครับเต้นไปด้วยเดินไปด้วยเต้นไปด้วยเดินไปด้วยครับ อ้าวเดินครับเดินเดินครับเดินตอนนี้ ผู้เข้าแข่งขันต้องเดินนะครับต้องเดินรอบเก้าอี้ อ้าวเพลงหยุดนะครับเพลงหยุดหาเก้าอี้นั่งครับหาเก้าอี้นั่งหาเก้าอี้นั่งนักกีฬาหาเก้าอี้นั่งครับผู้เข้าแข่งขันหาเก้าอี้นั่งหาเก้าอี้นั่ง ใครไม่มีที่นั่งต้องออกจากการแข่งขันนะครับเอาหาที่นั่งเร็ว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 โอ้ได้ก่อนนะครับได้ก่อนนะครับ อ้าวรับรางวัลก่อนผู้แพ้รับรางวัลก่อนนะครับ ต่อไปครับเอาเก้าอี้ออกหนึ่งตัว เก้าอี้ออกหนึ่งตัวครับ อ้าวยืนครับยืนครับ